ธรรมดา ลาววันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 21 นะครับลาววันจันทร์ หวยลาวนะ 21/12/63 เราเน้นบนนะครับ เน้นบนนะครับ เน้นบนนะ เน้นบนอย่างเดียวครับใครจะเล่นล่างก็เล่นนะครับแต่ผมเน้นบนนะ เน้นบน สูตรล่างยังไม่มานะครับสูตรล่างยังไม่มา ขอคิดแป๊บนะครับแต่เน้นบนก่อนนะครับพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่21นะครับ วันจันทร์ที่21เน้นบน เลขวิ่งเนาะ เลขวิ่งบน บนอย่างเดียวนะครับวันนี้เล่นบนพรุ่งนี้เล่นบนนะครับวันจันทร์ แป๊บหนึ่ง เด่น2นะ เด่น2บนนะครับ เด่น2นะครับ วิ่งเลยครับวิ่ง2 2วิ่ง2บน2กับ6นะครับ2กับ6นะ2กับ6วิ่งบนนะครับ จะจับคู่ให้ เน้น2นะ ผมเน้น2นะ ถ้าวิ่ง จับคู่ก็จะมี20นะไปกลับด้วยนะครับ26 28เน้นได้ทุกตัวนะครับไม่เยอะนะครับ3คู่นะครับ3หาง นี่นะครับลาวหวยลาวออกพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ โชคดีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับหวยลาวนะครับ เน้นบนอย่างเดียวใครจะเล่นล่างก็ แล้วแต่นะครับแต่ผมเน้นบนครับขอบคุณครับ